มาละจ้า ซุปบะเขือใส่น้ำปู No, la vola addosso mamma, prendi! สวัสดีค่ะ พบกับมาดามป๋องอิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามากินกาแฟนอกบ้านกันค่ะ พอดีมีธุระนะคะ ก็เลยได้ออกบ้านแต่เช้าเลย มากับสามี Ecco. Ciao papà. นี่ค่ะกาแฟของเรา คาปูชิโน่แล้วก็วานิลีคอนเนตโต้ด้วยนะคะครัวซอง ป๊าป๊ากิน กาแฟเอสเปรสโซ่ lungo เอสเปรสโซ่ช็อต ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่อยู่ติดถนนนะ แต่ว่า Coffee โกเกียว อะไรก่อน เขามีน้ำตาลให้สองแบบนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะที่สีน้ำตาลนะคะเม็ดสีน้ำตาลอะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Come si chiama questo papà? Zucchero semolato. Quello zucchero bianco normale. อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวธรรมดา อันนี้เป็นน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลนะเขาเรียกว่าอะไรที่มันไม่ขัดสีอะค่ะ เราไม่ใส่นะ ก็มีคาปูชิโน่ มีคอนเนต โต้ จี อร่อย กินข้าวเช้านอกบ้าน อันนี้มีไส้ด้วยนะ มีไส้เป็น frutti di bosco คือไส้ ผลไม้ป่าค่ะ กินกาแฟเสร็จแล้วกลับบ้านได้ กาแฟ ต้องใส่ หน้ากาก ทุกคนนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองขับรถกลับบ้านนะคะ พร้อมแล้ว ผู้โดยสารพร้อมหรือยัง ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ขำอ่ะให้สามีถือกล้องให้แล้วเขาแบบ ไม่ได้อะไรอ่ะ กดวิดีโอให้เราอ่ะคุณ เฮ้ย สีเซ็งมากว่าจะทำแบบ คลิปแบบโอ้ยเราขับรถอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออฉันถือให้อย่างงี้นะ เนอะไม่ได้เรื่องเลยเนอะไม่ได้เรื่องเลยเนอะไม่ได้เรื่องเลย ใกล้ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะคะเรามาทำกับข้าวกันค่ะเมนู today มี ซุปมะเขือใส่น้ำปูค่ะเรามาทำด้วยกันนะ เครื่องปรุงของเราก็มีพริกกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ คั่วนะคะเอาไปคั่วสุกเนาะ ก็ โขลกค่ะ สามีก็กำลังทำกับข้าวเหมือนกันนะคะ ของเขากับลูกชายเพราะว่าไม่ได้กับแม่ แล้วก็ใส่มะเขือ ค่อยๆบดเนาะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตา แล้วก็ป๋องมีเห็ดที่เหลือจากการกิน กับน้ำพริกวันก่อนนะคะ เสียดายค่ะใส่ลงไป เราจะไม่ทิ้งของเนาะ คิดว่าใส่ลงไปก็มันก็จะคืออยู่นะ เสร็จแล้วน้ำปลาร้า ก็2 ช้อน ฝา มันตก2 ช้อนก็พอเพราะว่าเราจะใส่น้ำปูด้วยนะคะ น้ำปู โอ๊ย อร่อยน่าดูน้ำปูนี่เอ่ย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทำมาจากมันปูนะเขาจะเอาปูไปตำแล้วก็เคี่ยวจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยหอมๆ ตอนอยู่บ้านเชียงรายป๋องก็ช่วยแม่ตำอยู่นะ แล้วเขาก็ ใช้เวลาเคี่ยวนานมากเลยค่ะ กว่าจะงวดแห้งเป็นครีมแบบนี้อ่ะ บางทีหม้อหนึ่งก็ใช้เวลาเคี่ยวเป็น2 วันเลยนะคะ อร่อยอร่อยใครไม่ได้ชิมก็ลองนะ ตำพริกให้เข้ากัน โอ้โหได้ไหน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวขอให้ดูก่อน นี่จ้า ตำมะเขือใส่น้ำปู เดี๋ยวจัดใส่จานเลยจ้ะหน้าตา ถ้ามีข้าวเหนียวคุยอีกหน่อยนะโอ้สุดยอด แล้วก็โรย ต้นหอมผักชีลงไปจ้ะ ใส่หมดเลยเนาะไหนๆก็ตัดแล้วอะ เยอะไปหน่อย มาแล้วจ้า ซุปมะเขือใส่น้ำปู น้อง กินข้าว กินข้าวกันค่ะ ขอชิมพาสต้าเขาก่อน Buono พ่อลูกเขาก็มีพาสต้าเส้นสดนะคะ ซื้อมาเมื่อกี้ แล้วก็ แม่มี ซุปมะเขือใส่น้ำปู แล้วก็ ปลาหมอย่างเกลือ แล้วก็เปเปโร่นี่ ไม่ใช่ พริกหวานอบนะคะ อันนี้แฟนทำแต่เมื่อคืนแล้วแต่แม่ไม่กินข้าวเย็นเนาะก็เลยเอามากินตอน จะไปเรียกลูกกินข้าวก่อนค่ะ
Adesso che lui non c'è, la sarta è tornata a essere la criticona di sempre. No, per me peggio ancora.
Governo al lavoro per il nuovo decreto, la linea di Draghi serve ai funerali di Stato. Antonio Catricalà nella sua abitazione si sarebbe tolto la vita,
ชิมอันนี้ของเขาก่อน
Avvia un'indagine, è stato sottosegretario alla
Che circola in Germania sull'efficacia del vaccino AstraZeneca.
Invece è buono, però c'è spina troppo.
Con una dose di
Lo vuoi assaggiare?
AstraZeneca, allo stesso modo con cui potrei ricevere un vaccino Pfizer-BioNTech o Moderna. La Presidente della Commissione Europea difende intanto la campagna vaccinale in corso all'interno dell'Unione. Nel Regno Unito hanno inoculato 17 milioni.
Ma là devo andare a fare i
Mm.
Che
Penso di sì.
Adesso non c'è più parcheggio.
อืม
Te l'ho detto io.
เพิ่งมาเหรอตัวเอง
รถติดมาก
ถ่ายวิดีโอด้วยนะ
เออเหรอสวัสดีค่ะ หอยมา
เพื่อนอยู่บ้านเดียวกันอยู่ข้างบน เอาหอยแครงมาให้
Guarda, non c'è più il parcheggio. Io ho fatto un po' un giro di qua,
Lo so, l'altra volta pure io ho messo qua da dove stanno gli altri negozi.
avanti. Ha parcheggiato, io ho visto una macchina avanti, 030, questa da 2 settimane, un mese.
คนละเน่เห รอ
Ah no, quella nera è tanto tempo. Quella, lo sai perché? Perché non c'è assicurazione, ho visto. È di qualcuno, è di
Secondo me
ตัวเองกินข้าวด้วยกันไหมอ่ะ
qualcuno.
ไม่เอาเรายังไม่ได้กินข้าวหรอกแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบน
อืม
เพิ่งมาถึงเนี่ย
เอานี่ไหมปลาไหม
มันสายเอาตัวหนึ่งตัวเองขอหน่อย
เนาะเราใส่จานให้
เพราะว่ามีข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวขึ้นไปกิน
โอ้ยแซ่บ
ต้ม
ไอ
ไอ้นี่ไหมเหมือนกันต้มมะเขือไว้
อ๋อเราใส่น้ำปูด้วยเด้
Vuoi qualche cosa?
ขอหน่อยนึงเท่านั้นกับปลาข้างๆไปขึ้นไปกินพอดีเลยพร้อมกิน
ใช่ไหม
Io so fame
เดี๋ยวเราเอาจานก่อน
e io sto nata adesso.
ไปถึงก็ไม่ต้องไปซุปอีกไงกินได้เลย
เรามีข้าวเหนียวอยู่ไง
เออ
เกือบไม่ได้หอยอัน
โอ๊ยตายตายตายตกตกตก
ถือมาเช้า
Ciao.
ถือมาส่งร้านพยอมเนาะของ
อืม
ปรากฏว่าบอกว่า ถืออะไรมาวะเนี่ย แบ่งกันหมดเลย
ไปร้านที่พยอมด้วยเหรอ
ใช่
เราเอาถุงไป
เอาหน่อยเดียวนะตัวเองเอาหน่อยเดียวนะเพราะว่าเรามีไอ้
ลองชิม
อย่างอื่นกินอยู่
No, lo porta mangia a casa la qua.
Ah,
Sì. Sono tornata adesso da Roma. C'è traffico pure qua. Ah, sta facendo.
เราใส่เห็ดด้วยนะ
Thank you พอแล้วตัวเองพอแล้ว
พอแล้ว
กับปลาตัวหนึ่ง แต่งของให้กินด้วย
เอาเลยเด้อ
ah.
เอาไปสองตัวก็ได้ มันเยอะแล้ว
หิวข้าวมากเลยแล้วรับลูกเสร็จก็จะ
Dai,
นี่
ไปรับลูก
แบ่งให้รถด้วย
Un giorno perché ci stanno quelli della banca, questi che lavorano qua, e mettono tutte di qua, li vedo io, ho visti io.
โอ
ใหญ่มาก้เลยใหญ่มากเลย
ยสดๆเลย จับไปเก็บเนาะ
แล้วมันยังอ้าอยู่เลยตัวเอง คิดดูสิ
พรุ่งนี้หลาจับ
กินเลยคืนนี้
Ma dove sei andato?
เออตัวนี้ก่อน
A Piazza Vittorio?
นอ
No, a mia amica ha fatto
Ah,
หอยแครงสดๆพรุ่งนี้กิน
ได้กับข้าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวขนมมาตัว
ข้าวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวขนมมาตัวเอง
เดี๋ยวค่อยลงมา
นี่เอาไปเลย
หิวข้าวมากเลย
โอ้ยมันแพ็คอยู่แล้ว นี่
Thank you.
ไอ้กรอบเค็มอร่อยอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้
Pronto, pranzo. Pronto.
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวฟังยัง
เดี๋ยวค่อย
ciao,
ขอบใจมากๆ
ว่ากัน จ้า
ciao.
เจ้าเจ้า
Si mette dietro.
ได้หอยแครงพรุ่งนี้เราจะกินหอย แครงกับน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะแล้วก็อะไรอีกอะ
Non c'è aspetta.
เนาะ แค่นั้นก็แซ่บแล้ว
Cominciamo dal
อันเนี้ย แฟนกินไวน์ ลูกกินน้ำก๊าซ แม่กินน้ำธรรมดาตาตูราเลยต้องมี3 ขวด อันนี้ขนมเปี๊ยะลูกค้าสั่งให้เมื่อวาน มีขนมเบื้องนะคะเขาแยกครีมมาให้ด้วยเป็นแบบนี้ แล้วก็มีครอแครงไม่ใช่กรอบเค็มค่ะ นำมาเพื่อเสร็จกินข้าวต่อเขาอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะได้กินขนมหวานต่อก็เลยเตรียมให้เขาก่อน
Diversi che sono dati per dispersi.
เอาไว้กินต่อพรุ่งนี้
Mi dispiace tanto, Lisa è una ragazzina
แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีหอยแครงไง หรือไม่เราก็ เก็บใส่ช่องฟรีซไว้กินวันหลัง
Tempo lo rimpiazzerà il buffone temporaneo
วันนี้เราต้องเก็บท้องไว้กิน ของหวาน นี่ไปก่อน ของหวานก่อน Vai, fa vedere. Pure là vicino, pure da qua.
No, qua no. Eh?
Ecco. นกแก้วลูก
นกแก้ว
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 Metti vicino, metti pure tu.
Ave, ave, ma.
Come si chiama? ชื่ออะไรครับ
เมล
ชื่อเมล่าครับ
ชูเมล่ะครับ
นกแก้วชื่อเมล่าครับ
Mettilo fallo sopra il dito, senza tenere strette.
No, la vola addosso mamma, prendi! รักกันมากนกแก้วตัวนี้แต่แม่กลัว เคยบินมาจับหัวแม่ร้องไห้เลยอะ มันไม่ใช่กลัวนะคุณมันเป็น เวลาเล็บเขาจับอะมัน แหยงอะ พ่อลูกก็เลย ระวังไม่ให้มาโดนแม่ เอาอันนี้ให้เขาชิมดีกว่า ขนมเบื้อง
Puoi portare avanti la sfida della terza classe o riportare il seconda dei Che tristezza.
Faccio una di Fabio, perché papà mangia tutto.
Eccolo là, non so.
No, sono differenti.
Ah, che differenza c'è?
Questo è dolce, quella che hai mangiato ieri.
E quell'altro invece?
Questo è un po' salato. Quello che hai mangiato. Manca solo Fabio. Allora, beviamo la roba? Allora vi saluto. อิ่มแล้ว
Ciao.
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 เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋องอิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะ ป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ